Nope.
สวัสดีครับผม พบกับผมครับจ๊อบ MG ลำลูกกาคลอง 4 ครับผม วันนี้ครับผมจะพามารีวิวคันนี้เลยครับ MG HS ครับผม ซึ่งรายละเอียดนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าครับไปะ เอาละครับทีนี้เราก็มาอยู่ในด้านหน้าของ mghs ครับผม ซึ่งกระจังหน้าของตัวนี้นะครับ จะดีไซน์เป็นแบบ Digital Burning Grille นะครับ ก็จะเป็นสีดำ piano black ครับแบบนี้ครับผม แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ MG ขนาดใหญ่ครับผม ในส่วนของไฟตัวนี้ครับ ก็จะเป็นแบบ Quad LED ครับผม ซึ่งจะเป็นไฟทั้งหมด 4 ตัวครับผม ตัวนี้ครับช่วยเพิ่มความสว่างในขณะขับขี่ตอนกลางคืนได้ดียิ่งขึ้นครับผม ในส่วนของล้อนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับผมก็คือจะเป็น 235/50 R18 นะครับแล้วก็พิเศษครับผมถ้าลูกค้าเลือกเป็นในรุ่นท็อปนะครับหรือรุ่น X จะเป็นฝาครอบคาลิเปอร์แบบนี้ครับเป็นสีแดงครับผมและในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับตัวนี้ครับเป็นเครื่อง 1,500 นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ระบบเกียร์ครับจะเป็นระบบเกียร์แบบ TST 7 speed นะครับผมมาพร้อมกับขุมพลัง 162 แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับผมในส่วนของภายในครับผมจุดแรกที่ผมอยากจะพามาดูก็คือในรุ่นของ HS ทั้งตัวท็อปและตัวรองท็อปนะครับลูกค้าจะได้เบาะที่ปรับไฟฟ้าทั้ง 2 ฝั่งนะครับคือฝั่งคนขับและก็ฝั่งคนนั่งด้านหน้า นอกจากนี้ยังไม่พอครับยังมีแป้นเหยียบเท้าทรงสปอร์ตแบบนี้ให้ด้วยครับเพื่อกันลื่นในขณะขับขี่ครับผม และในส่วนของรุ่นท็อปนะครับผมลูกค้าก็ยังได้ปุ่ม Super Sport แล้วก็ Paddle Shift แบบนี้ไปด้วยกันเลยทีเดียวครับผม ถ้ากรณีที่ลูกค้าเลือกรถเป็นสีขาวนะครับผมภายในครับก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้ครับก็คือสีเบจตัดกับสีกรมนะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่า Monaco Blue นะครับผมภายในห้องโดยสารของ HS นะครับก็ยังมีไฟส่องสว่างหรือที่เราเรียกกันว่า Ambient Light นะครับซึ่ง Ambient Light ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ถึง 64 สีกันเลยทีเดียวครับผม หน้าจอของรุ่นนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมขนาดหน้าจอ 10 นิ้วนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีกล้องรอบคัน 360 ติดเพิ่มมาให้ด้วยครับผม ในส่วนของ HS คันนี้นะครับในเรื่องของเชื้อเพลิงครับสามารถเติมได้ 95 91 E20 ไปจนถึง E85 ครับผมแล้วก็ครับไฟท้ายครับด้านหลังครับผมจะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED ครับและที่สำคัญแน่นอนครับ สำหรับใน HS นะครับผมรุ่นท็อปและรองท็อปเราจะมีประตูท้ายไฟฟ้ามาให้แบบนี้กันเลยทีเดียวครับ แล้วก็ภายในของด้านหลังครับผมจะมีตัวนี้ครับก็คือที่บังสัมภาระลูกค้าสามารถดึงออกมาเพื่อบังสัมภาระหรือบังแดดได้นะครับผม เอาละครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังสนใจ HS รุ่นนี้นะครับผมตอนนี้ครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษครับจากราคา 1,159,000 บาทครับลดเหลือ 799,000 บาทครับหรือลูกค้าเลือกรับเป็นส่วนลดครับ 360,000 บาทครับผมนอกจากนี้ยังไม่พอครับเรายังมีรถ demo ให้กับลูกค้าครับซึ่งรถ demo ครับส่วนลดครับสูงสุดถึง 420,000 บาทกันเลยทีเดียวครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับผมหรือกำลังมองหารุ่นนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0818912891 หรือที่เพจ MG by JT ทักหาจ๊อบได้เลยครับผมรับสายทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการครับผมและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับและสำหรับวันนี้ครับผมจ๊อบ MG ลำลูกกาครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ